เว้าพื้นเรื่องหาเงินพี่น้อง หายากยากเนาะ สมัยคุมื้อนี้ จั่งแม่นมันลำบากลำบนกว่าสิได้เงินเพิ่นพี่น้อง นี่สิมาดังไฟจี่ข้าวก่อนพี่น้อง หากินก็ยาก บ่มีฮอดแนวสิกินยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเนาะพี่น้อง ก็ง่ายๆ คนง่ายๆ คือเฮาก็ นี่พี่น้อง ดังไฟสิจี่ข้าวค่ะ โอ้ยเนาะ จั่งแม่นชีวิตเนาะ ชีวิตอรไตอีหลีข้อยนี่ ไผโทรมาหยังแต่เช้าแต่เช้าแท้ โอ้ รับก่อน ฮัลโหล ไผนี่ อุ๊ย เจ้าของติ โอ้ย เขาบ่ได้เฮ็ดหยัง เขากำลังสิดังไฟปิ้งซี้น คิดอยากดอกหวา เจ้าของมีหยัง อุ๊ย คิดฮอดบ่ อุ๊ย เขาก็คิดฮอดเพิ่นคือกัน จ้า โอ้ยหนอ คิดฮอด คิดฮอด เขากำลังดังไฟสิปิ้งซี้น เจ้าของเด้ บ่ทันได้หยังกินติ กะซั้นเจ้าของ ส่งเลขบัญชีมาเด้อ บ่ต้องเกรงใจ บ่ต้องเกรงใจ ส่งเลขบัญชีมา เดี๋ยวสิโอนเงินไปให้กินข้าว จ้า คิดฮอดแล้วเนาะ โอ้ยเนาะ เจ้าของก็ได้ เขาก็กำลังสิปิ้งซี้นติล่ะ ส่งเลขบัญชีมา เดี๋ยวเขาโอนเงินให้ 1,000 พอบ่ เอาซั้นน่ะ 2,000 เอาไปซื้อแนวกินเด้อ กินแซ่บๆ ขนาดเขายังปิ้งซี้นกิน อุ๊ย เดี๋ยวเขาไปกรีดยางก็ยัง เดี๋ยวเขาก็ไปกรีดยางรับจ้างเอาก็ได้ บ่เป็นหยัง ว่าแต่เจ้าของนั่นได้กินข้าวแซ่บ อาหารแซ่บเนาะ โอ้ย โอ้ย จ้า บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เดี๋ยวจักหน่อยเขาโอนเงินให้เด้อ 2,000 เด้อที่รัก จ้า ซั้นน่ะส่ำนี้ มื้อใหม่จั่งโทรมาใหม่เนาะจ้า เจ้าของ จ้า ส่ำนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเขาปิ้งซี้นกินข้าวเช้าก่อน สวัสดีจ้าที่รัก จุ๊บจุ๊บ รักเขา